ได้เรียบร้อยน่ารักได้หมด
เออเออเออไม่รู้มันน่าเอาจริงๆน้องฟอร์ดก็จะเป็นสะอาดสะอ้านเป็นหนุ่ม
แต่นั่นแหละแต่ว่า สะอาดสะอ้านนี่
เป็นครูพละ
เนาะอุ้ย
ตอนนี้เป็นครูพละ สะอาดสะอ้าน
อันนี้คือเป็น
ชอบผู้ชายที่แบบใส่ตุ้มหูนี้
เอ่อใส่ทั้งคู่นะ
ไม่เขาเขาเล่นไปฝั่งนู้นแล้วไง เขาไม่ได้สนไง
ไม่อยากรู้อยากรู้
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ที่เจอกันรอบแรกตอนโน้น
อ่านี่คือวันแรกที่เจอกันเหรอ
ใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่งกลับมามาคบกันรอบนี้นะคะ
อ๋อ
อันนั้นรอบแรกเลยรอบนู้นครั้งแรก
คบกันนานแค่ไหนครับรอบที่แล้ว
หนึ่งปีกับประมาณเจ็ดเดือน
แล้วเลิกเลิกกันไปนานแค่ไหน
แล้วก็เลิกกันไม่กี่เดือนนะคะไม่กี่เดือนสามสี่เดือน
อืม
แบบไหนหมายถึงว่าสเปคที่เข้ามา
ก็สเปคที่มันตรงเราก่อนเลยที่เรารู้สึกเออ
ชอบแบบไหน
สูงยาวเข่าดี
นี่ ขาวตีหรือสูงเข้มคมเข้ม
มีหนวดนิดหน่อย
เอ้ย
อ่า
อะไรครับไม่ได้แล้วอะไร
ก็คือแบบแบดได้เรียบร้อยน่ารักได้หมด
เออเออเออไม่รู้มันน่ารักหรือเปล่าไม่รู้
แต่ทรงตอนนี้เป็นฟิวเกาหลีไหมแฟนคนปัจจุบัน
เออ คนปัจจุบันนี่คือคนเดิมที่เคยคบนะคะเอาจริงๆน้องฟอร์ดก็จะเป็นสะอาดสะอ้านเป็นหนุ่ม
อ่านั่นแหละแต่ว่า สะอาดสะอ้านนี่
เป็นครูพละ
เนาะอุ้ย
ตอนนี้เป็นครูพละ สะอาดสะอ้าน
อันนี้คือเป็น
ชอบผู้ชายที่แบบใส่ตุ้มหูนี้
เอ่อใส่ทั้งคู่นะ
ไม่เขาเขาเล่นไปฝั่งนู้นแล้วไง เขาไม่ได้สนไง
ไม่อยากรู้อยากรู้
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ที่เจอกันรอบแรกตอนโน้น
อ่านี่คือวันแรกที่เจอกันเหรอ
ใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่งกลับมามาคบกันรอบนี้นะคะ
อ๋อ
อันนั้นรอบแรกเลยรอบนู้นครั้งแรก
คบกันนานแค่ไหนครับรอบที่แล้ว
หนึ่งปีกับประมาณเจ็ดเดือน
แล้วเลิกเลิกกันไปนานแค่ไหน
แล้วก็เลิกกันไม่กี่เดือนนะคะไม่กี่เดือนสามสี่เดือน
อืม
แบบไหนหมายถึงว่า
ไม่น่าปล่อยผมเลย คือปล่อยก็ได้แต่หมายถึงว่าแบบ
เนี่ยปล่อยแต่ว่าให้ก้าวขึ้นอย่างเงี้ยมัน
มันจะซ้ำอ่ะ เออมันมันจะไม่หนักลงไปข้างหลังเข้าใจ
เนี่ยอย่างเนี้ยสวยเนี่ยตรงเนี้ย
สวยไหมแล้วมันปิดข้างหลังดีมันมันงานแบบนี้เวลาเราเดินอ่ะคนมันจะมองเราข้างหลังนะ
สวยนะแต่เราไม่ต้องเอาแบบนี้แบบนี้
เออหนูว่า
ไม่เดี๋ยวหาเป็นแบบว่าดอกมุ่งดอกไม้ติด
แล้วหน้าก็แต่งประมาณนี้เลยสวย
หน้าต้องเป็นเจ้าสาวแม่หน้าต้องเจ้าสาวกว่านี้
ไม่มันมันไม่ว่าอย่างเงี้ยสวยนะมันไม่มันไม่
ไม่ หน้าดีขึ้นเพราะว่าบำรุงทุกคืน
โอ๊ย
มันไม่ใช่อยู่ที่ช่าง
เราไม่มีหน้ามาแล้วมันเบล
เนี่ยไปบุรีรัมย์ก็แบบนี้บ้างแต่ว่าเป็นโบไม่ต้องนะเพราะมันจะไม่เข้ากับชุดไทย
ใช่ใช่ไม่แต่ว่าปล่อยผมผมจะร้อนเพราะจริงๆนางคนนี้นางไม่น่าปล่อยผมเลย คือปล่อยก็ได้แต่หมายถึงว่าแบบ
เนี่ยปล่อยแต่ว่าให้ก้าวขึ้นอย่างเงี้ยมัน
มันจะซ้ำอ่ะ เออมันมันจะไม่หนักลงไปข้างหลังเข้าใจ
เนี่ยอย่างเงี้ยสวยเนี่ยตรงเนี้ย
สวยไหมแล้วมันปิดข้างหลังดีมันมันงานแบบนี้เวลาเราเดินอ่ะคนมันจะมองเราข้างหลังนะ
สวยนะแต่เราไม่ต้องเอาแบบนี้แบบนี้
เออว่า
ไม่เดี๋ยวหาเป็นแบบว่าดอกมุ่งดอกไม้ติด
แล้วหน้าก็แต่งประมาณนี้เลยสวย
หน้าต้องเป็นเจ้าสาวแม่หน้าต้องเจ้าสาวกว่านี้
ไม่มันมันไม่ว่าอย่างเงี้ยสวยนะมันไม่มันไม่
ไม่ หน้าดีขึ้นเพราะว่าบำรุงทุกคืน
โอ๊ย
มันไม่ใช่อยู่ที่ช่าง
เราไม่มีหน้ามาแล้วมันเบล
เนี่ยไปบุรีรัมย์ก็แบบนี้บ้างแต่ว่าเป็นโบไม่ต้องนะเพราะมันจะไม่เข้ากับชุดไทย
ใช่ใช่ไม่แต่ว่าปล่อยผมมันจะร้อนเพราะจริงๆนางคนนี้นางไม่น่าปล่อยผม
สวยนะ
อยากทำน้ำพริกให้ขายเออเป็นน้ำพริกแบบสูตรตั้งแต่สมัย ย่าของย่าของย่าเออ มีที่มาที่ไป เขาบอกแม่มาอีกทีแล้วแม่ก็เป็นแม่ค้าด้วยเออ สั่งหมูไปแล้วขอบคุณมากครับ แม่บอกว่าเออเนี่ยอยากทำน้ำพริกให้ขายขายไม่ได้ไม่เป็นไรแม่อยากทำให้ขายใครอยากกินก็ซื้อ ใคร ยังไม่อยากลองก็ไม่เป็นไรแม่แต่แม่จะทำให้ขายฟอก็เลยอ่าได้แม่เอามาเลยถ้าแม่แบบมันอยู่ได้นานไหมฟอก็ถามแม่แม่บอกว่าโอ้ยสองหนึ่งถึงสองอาทิตย์ก็เลยโอเค ของแม่ยังไงก็ขายดีจริง แต่ว่าหลังบวชนะหลังบวช บวชเสร็จนู่น แต่ว่าก็จะขึ้นไปขายทุเรียนครับแต่ว่าจะให้เพื่อนนะรับออเดอร์อยู่ทางนี้ ใช่ไหมเขาเรียกว่าหลังศึกหลังศึกแม่อ่ะแม่ฟอร์ดอ่ะบอกว่า อยากทำน้ำพริกให้ขายเออเป็นน้ำพริกแบบสูตรตั้งแต่สมัย ย่าของย่าของย่าเออ แต่อย่างน้อยก็แบบให้เพื่อนอ่ะรับออเดอร์รับอะไรไว้อย่างน้อยก็จะได้มีจ่ายค่าบ้านค่าอะไรระหว่างสอบเออนั่นแหละครับเนี่ยที่ที่บอกไว้บอกกับพี่แพรรี่ไว้เหมือนกันบอกบอกแบบนี้เลยทีนี้ก็เออดีดีดีแต่พอไปขายทุเรียนขายอะไรเงี้ยถ้าอยู่ทางเนี้ยเออลืมบอกอีกเรื่องนึง เรื่องแทนนะครับถ้าถ้า สวัสดีครับคุณบอสตันนะครับผมถ้าสมมุติว่าผมไม่อยู่อ่ะไม่ต้องตกใจนะว่าเป็นบัญชีคุณทักษิณก็คือเป็นของแทนเลยครับ เป็นของคุณแทนที่ที่เวลาถ้าสมมติว่าฟอร์ดไปบวชใช่ไหมเงี้ยฟอร์ดก็จะได้แบบเออโล่งใจว่าแบบให้ให้คุณแทนจัดการอะไรเลยบอกเลยว่าแทนไว้ใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆครับก็เป็นให้แทนเป็นคนจัดการเลยให้ดูแลให้เพราะว่าถ้าสมมติว่าฟอร์ดไปขายทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยถ้าฟอร์ดไม่อยู่แล้วใครจะทำก็ไม่มีรายได้เข้าก็ไม่ได้ ก็เลยต้องฝากเพื่อนไว้ก่อนครับใช่ คุยกันไว้เรียบร้อยแล้ว พี่เออก็บอกพี่แพรรี่ไว้เรียบร้อยแล้วอืมใช่ก็เป็นบัญชีของคุณแทนนะครับไม่ต้องตกใจว่าแบบปลอมหรือเปล่าไม่ปลอมแน่นอนครับของจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ทักษิณเต็มใจครับผม สวัสดีครับน้องฟอร์ดสวัสดีครับ บริหารดีมากก็พี่แพรรี่สอนมาอีกทีนึง <laughs> เรียนรู้จากพี่แพรรี่มาอีกทีหนึ่งพี่แพรรี่บอกว่าการที่เราจะขายของได้เราไม่จำเป็นต้องขายของได้คนเดียวให้คนอื่นเขาขายได้ด้วยเชื่อเออนี่แหละ ได้มาจากแกเต็มๆเลย
น่ารัก
<laughs> ใช่ไหมครับ ทีเนี้ยฟอร์ดจะขึ้นจันทร์ขึ้นอะไรอย่างน้อยก็แบบให้หลังศึกแม่อ่ะแม่ฟอร์ดอ่ะบอกว่า อยากทำน้ำพริกให้ขายเออเป็นน้ำพริกแบบสูตรตั้งแต่สมัย ย่าของย่าของย่าเออมีที่มาที่ไป เขาบอกแม่มาอีกทีแล้วแม่ก็เป็นแม่ค้าด้วยเออ สั่งหมูไปแล้วขอบคุณมากครับ แม่บอกว่าเออเนี่ยอยากทำน้ำพริกให้ขายขายไม่ได้ไม่เป็นไรแม่อยากทำให้ขายใครอยากกินก็ซื้อ ใคร ยังไม่อยากลองก็ไม่เป็นไรแม่แต่แม่จะทำให้ขายฟอก็เลยอ่าได้แม่เอามาเลยถ้าแม่แบบมันอยู่ได้นานไหมฟอก็ถามแม่แม่บอกว่าโอ้ยสองหนึ่งถึงสองอาทิตย์ก็เลยโอเค ของแม่ยังไงก็ขายดีจริง แต่ว่าหลังบวชนะหลังบวช บวชเสร็จนู่น แต่ว่าก็จะขึ้นไปขายทุเรียนครับแต่ว่าจะให้เพื่อนรับออเดอร์อยู่ทางนี้ ใช่ไหมเขาเรียกว่าหลังศึกหลังศึกแม่อะแม่ฟอร์ดอะบอกว่า อยากทำน้ำพริกให้ขายเออเป็นน้ำพริกแบบสูตรตั้งแต่สมัย ย่าของย่าของย่าเออมีที่มาที่ไป เขาบอกแม่มาอีกทีแล้วแม่ก็เป็นแม่ค้าด้วยเออ สั่งหมูไปแล้วขอบคุณมากครับ แม่บอกว่าเออเนี่ยอยากทำน้ำพริกให้ขายขายไม่ได้ไม่เป็นไรแม่อยากทำให้ขายใครอยากกินก็ซื้อ ใคร ยังไม่อยากลองก็ไม่เป็นไรแม่แต่แม่จะทำให้ขายฟอก็เลยอ่าได้แม่เอามาเลยถ้าแม่แบบมันอยู่ได้นานไหมฟอก็ถามแม่แม่บอกว่าโอ้ยสองหนึ่งถึงสองอาทิตย์ก็เลยโอเค ของแม่ยังไงก็ขายดีจริง แต่ว่าหลังบวชนะหลังบวช บวชเสร็จนู่น แต่ว่าก็จะขึ้นไปขายทุเรียนครับแต่ว่าจะให้เพื่อนรับออเดอร์อยู่ทางนี้การขึ้นอะไรอย่างน้อยก็แบบให้เพื่อนอะรับออเดอร์รับอะไรไว้อย่างน้อยก็จะได้มีจ่ายค่าบ้านค่าอะไรระหว่างสอบเออนั่นแหละครับเนี่ยที่ที่บอกไว้บอกกับพี่แพรรี่ไว้เหมือนกันบอกบอกแบบนี้เลยทีนี้ก็เออดีดีดีแต่พอไปขายทุเรียนขายอะไรเงี้ยถ้าอยู่ทางเนี้ยเออลืมบอกอีกเรื่องนึง เรื่องแทนนะครับถ้าถ้า สวัสดีครับคุณบอสตันนะครับผมถ้าสมมุติว่าผมไม่อยู่อ่ะไม่ต้องตกใจนะว่าเป็นบัญชีคุณทักษิณก็คือเป็นของแทนเลยครับ